Gol!
สวัสดีครับ นี่อยู่ช่อง TY ครับผม จะมารีวิวครับ จะมาอัปเดตค่าพลังตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ 10,470,000นะครับ อยู่อันดับ244เหมือนเดิมนะครับ ไม่เคยขึ้นเลยกูเนี่ย
俺は強者しか認めねえ。
ตัวละครก็ ประมาณนี้นะครับ <coughs> วันนี้จะมารีวิวบาคุซันร่างปีศาจนะครับ มาดูกัน นี่ใส่แทนกันไม่ได้ โอเค แค่นี้นะ เอา คนนี้นะครับ เอาคนนี้แล้วกันนะครับ มีโกเคสึนะครับ มือหมีขุมนรกนะครับ ก็ไปอยู่ที่2 ล้าน damage นะครับ โอเค อาจจะมีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เทอมที่2แล้วนะครับ มือหมีขุมนรกนะครับมือหมีขุมนรกไอ้เหี้ยมีชอบฟันเหรอ จอมาครับผมโอเคชนะไปบาคุซันทำ damage ไปที่ 71% ครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ จะมารีวิวตัวละครนะ อยากดูตัวไหนบอกนะครับ